เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup
12:10 น.ผู้อำนวยการเขตพระนครเผยศูนย์พักคอยวัดอินทรวิหารล่าสุดมีผู้ป่วยโควิด -19 ทยอยเข้ามาใช้บริการแล้ว91เตียงขณะรถพยาบาลสแตนบายรอฉุกเฉิน 12:26 น.ชวนยันต้องขอร้องให้กรรมาธิการงดประชุมย้ำไม่ได้บังคับยินดีบางคณะขยันทำงาน 12:34 น.ทีมเศรษฐกิจเพื่อไทยอัดรัฐล็อกดาวน์กระทบกับธุรกิจท่องเที่ยวฉะดื้อสั่งซื้อซิโนแวคเพิ่มทั้งที่คุณภาพต่ำ 12:42 น.กรมการจัดหางานแจ้งกรณียกเลิกโครงการช่วยเหลือแรงงานต่างด้าวด้านสาธารณสุขเหตุเป็นอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการโรคติดต่อกรุงเทพมหานคร ล่าสุด 12:59 น.นายอำเภอบัวใหญ่โคราชสั่งปิดหมู่บ้านบ้านโนนแดงตำบลกุดจอกหลังพบคลัสเตอร์ใหม่พบติดเชื้อ5รายขณะไม่มีประวัติเดินทางหรือสัมผัสคนมาจากพื้นที่เสี่ยง
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup